สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับรายการสุขภาพดีวิถีตะวันออกกับ OrientalMed อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะเคยประสบ นั่นก็คือ อาการเมาค้างนั่นเองค่ะ ในมุมมองของการแพทย์แผนจีนเนี่ย อาการเมาค้างไม่ใช่แค่เรื่องของแอลกอฮอล์ที่มากเกินไปนะคะ แต่เป็นการบ่งบอกถึงความไม่สมดุลของร่างกายที่ลึกกว่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเสียหายที่เกิดกับอวัยวะสำคัญอย่างตับและม้าม รวมถึงความไม่สมดุลของพลัง ชี่ และเลือดด้วยค่ะ เรามาดูกลไกการเกิดเมาค้างตามหลักการแพทย์แผนจีนกันนะคะ อันดับแรกเลยคือตับได้รับความเสียหายค่ะ ตามหลักการแพทย์แผนจีนเนี่ยตับมีหน้าที่ในการระบายและกระจายพลังชี่ ให้ไหลเวียนทั่วร่างกายอย่างราบรื่น แต่เมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป แอลกอฮอล์จะเปลี่ยนเป็นความร้อนและความชื้น ซึ่งเป็นพลังงานก่อกวนที่ทำลายการทำงานของตับค่ะ ความร้อนนี้จะทำให้พลังหยินของตับ ซึ่งทำหน้าที่ให้ความเย็นและหล่อเลี้ยง ถูกเผาผลาญไป พอตับระบายพลังชี่ได้ไม่ดี พลังชี่ก็จะติดขัดทำให้เกิดอาการหงุดหงิด ปวดหัวและรู้สึกอึดอัด ส่วนความชื้นที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกหนักศีรษะและร่างกาย และยังส่งผลต่อการทำงานของม้ามด้วยค่ะ ต่อมาคือม้ามอ่อนแอค่ะ ม้ามในมุมมองการแพทย์แผนจีนมีหน้าที่หลักในการเปลี่ยนและขนส่งสารอาหาร และกำจัดความชื้นส่วนเกินออกจากร่างกาย ทีนี้พอแอลกอฮอล์ที่เป็นความชื้นจำนวนมากเข้าสู่ร่างกาย ม้ามก็จะทำงานหนักเกินไปและอ่อนแอลง ความชื้นที่สะสมก็จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย และรู้สึกหนักตัวเหนื่อยล้าค่ะ แถมม้ามที่อ่อนแอยังไม่สามารถดูดซึมสารอาหารและสร้างเลือดได้ดีพอ ทำให้ร่างกายขาดพลังงานไปด้วย สุดท้ายคือความไม่สมดุลของชี่นั้นเลือดค่ะ ตามหลักการแพทย์แผนจีน ชี่เป็นพลังชีวิต และเลือดเป็นสารหล่อเลี้ยง แอลกอฮอล์จะทำลายทั้งชี่และเลือด ทำให้เลือดไม่สามารถหล่อเลี้ยงสมองและกล้ามเนื้อได้ดี การไหลเวียนของชี่และเลือดที่ไม่สมดุลนี้ทำให้เกิดอาการปวดหัว เวียนหัว หน้ามืด และอ่อนเพลียค่ะ แล้วเราจะบรรเทาอาการเมาค้างตามหลักการแพทย์แผนจีนได้อย่างไรบ้าง การรักษาเน้นไปที่การระบายความร้อนและความชื้นที่สะสมอยู่ และฟื้นฟูการทำงานของตับและม้าม เพื่อให้ร่างกายกลับมาสมดุลอีกครั้งค่ะ เริ่มจากการดื่มชาสมุนไพรค่ะ ชาเก๊กฮวย ช่วยระบายความร้อนจากตับและบรรเทาอาการปวดหัว ตาแดง ชาขิง ช่วยขับความชื้นและความเย็นออกจากม้ามและกระเพาะอาหาร ช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้ ชาโกจิเบอรี่หรือเก๋ากี่ ช่วยบำรุงตับและเลือด ชาเห็ดหลินจือช่วยฟื้นฟูและบำรุงตับค่ะ ต่อมาคือรับประทานอาหารที่ช่วยฟื้นฟูค่ะ ข้าวต้มหรือโจ๊ก เป็นอาหารที่ย่อยง่าย ช่วยฟื้นฟูม้ามและกระเพาะอาหาร ผักสีเขียวเช่น ผักคะน้า บรอกโคลี ช่วยบำรุงและทำความสะอาดตับ ซุปมิโซะมีโปรไบโอติกช่วยฟื้นฟูระบบย่อยอาหาร นอกจากนี้ยังมีการนวดกดจุดค่ะ จุดไท่ฉงหรือ แอล วี สาม อยู่บริเวณหลังเท้าระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ช่วยระบายพลังชี่ที่ติดขัดในตับและบรรเทาอาการปวดหัว จุดในกวนหรือ พี ซี หก อยู่ที่ข้อมือด้านในเหนือรอยพับข้อมือสองนิ้วมือ ช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้และอาเจียน จุดจูซ่านเหลียหรือ เอส ที สามสิบหก อยู่ใต้หัวเข่า ช่วยเสริมสร้างพลังชี่ และบำรุงม้ามและกระเพาะอาหารค่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ การนอนหลับดึกจะช่วยให้ตับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการขับสารพิษและฟื้นฟูตัวเอง สรุปแล้วนะคะ การเมาค้างในมุมมองของการแพทย์แผนจีนก็คือ การที่ความร้อนและความชื้นจากแอลกอฮอล์เข้าโจมตีและทำลายการทำงานของตับและม้าม ส่งผลให้ระบบการไหลเวียนของชี่และเลือดผิดปกติ การดูแลตัวเองตามหลักการแพทย์แผนจีนจึงเน้นไปที่การกำจัดพลังงานก่อกวนเหล่านี้ และฟื้นฟูอวัยวะที่เสียหาย เพื่อให้ร่างกายกลับสู่สภาวะสมดุลอย่างแท้จริงค่ะ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้เราพูดคุยเรื่องอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ จาก OrientalMed ท่านสามารถปรึกษาการใช้ยาสมุนไพรจีนได้ โดยเพิ่มเพื่อน ไลน์ at OrientalMed ได้เลยค่ะ